มาแล้วจ้า มาต่อกันเลยกับวิชา 13 EP นี้ก็จะเกี่ยวกับตัวคำศัพท์งานสถาปัตยกรรมเนาะ ก็บางข้อมันจะยกขึ้นมาเป็นหน่วยงาน ชื่อหน่วยงาน หรือไม่ก็เป็นถามเกี่ยวกับงานก่อสร้าง แต่ว่ามันจะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ EP นี้เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะรวบรวมตัวคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้มาเป็นตัวอย่างสำหรับการไปสอบวิชานี้กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ไปกันเลย มากันที่คำแรก ACT ACT Architect Council of Thailand สภาสถาปนิก ACT Architect Council of Thailand สภาสถาปนิก คำต่อไป ASA ASA หรือว่าอาสา ชื่อเต็มๆก็คือ The Association of Siam Architects under Royal Patronage หรือที่เรารู้จักกันในสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ เราอาจจะออกเสียงไม่ดีเนาะ โอเค ถัดไป COE COE Council of Engineer Thailand COE Council of Engineer Thailand นั่นก็คือ สภาวิศวกร ข้อนี้เราเจอตอนออกสอบด้วย ต่อมา TALA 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 Thai Association of Landscape Architects สมาคมภูมิสถาปนิกประเทศไทย หลายๆคนน่าจะคุ้นๆนะ ทาร่า ต่อมา TGBI TGBI Thai Green Building Institute TGBI Thai Green Building Institute สถาบันอาคารเขียว คำศัพท์ถัดไป UIA UIA หลายๆคนน่าจะคุ้นนะ Union of International Architects Union of International Architects สหภาพสถาปนิกนานาชาติ เราเห็นกันตอนเขาประกาศรางวัลเยอะอยู่ คำศัพท์ต่อไป AIA AIA The American Institute of Architects เป็นสถาบันสถาปนิกของอเมริกา AIA ข้อนี้เราก็เคยเจอออกสอบเหมือนกัน ต่อไปจะเข้าสู่หมวดอื่นกันบ้างที่ไม่ใช่หน่วยงาน คำแรก TOR TOR ย่อมาจาก Term of Reference Term of Reference มันก็คือข้อกำหนดโครงการ หรือว่ารายละเอียดสำหรับในการจัดจ้าง Term of Reference TOR เนาะ คำต่อไปที่เราคุ้นเคยกัน BOQ BOQ อันนี้ย่อมาจาก Bill of Quantity Bill of Quantity ความหมายภาษาไทยเต็มๆ คือบัญชีแสดงปริมาณวัสดุและราคา บัญชีแสดงปริมาณวัสดุและราคา ต่อมา RFA เป็นคำศัพท์ที่เราได้ยินตอนทำงานเยอะมาก แต่ตอนเรียนอาจจะไม่ค่อยได้ยินหรือว่าไม่รู้จัก RFA ก็คือ Request for Approve เป็นเอกสารที่ผู้รับเหมาร้องขอให้เราตรวจสอบเพื่อปรับปรุงงานก่อสร้าง อันนี้ผู้รับเหมาร้องขอให้เราตรวจสอบ ส่วน RFI Request for Information RFI Request for Information อันนี้จะเป็นเอกสารที่ผู้รับเหมาเนี่ยขอข้อมูลจากเราเพื่อไปทำงานก่อสร้างต่อ มันจะต่างกันเนาะ ถ้า RFI คือขอข้อมูล ขอ information แต่ถ้า RFA เนี่ยเพื่อต้องการ approve ถัดมา EIA EIA หรือว่าการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ชื่อเต็มๆมันก็คือ Environmental Impact Assessment Environmental Impact Assessment การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม มาสู่หมวดแบบก่อสร้างกันบ้าง ศัพท์แรก Tender document Tender document ก็คือเอกสารประกวดราคา Tender document เอกสารประกวดราคา Contract document Contract document เอกสารสัญญา Contract document เอกสารสัญญา คำถัดไป Construction drawing Construction drawing แบบก่อสร้าง Construction drawing คือแบบก่อสร้าง ส่วน Shop drawing คือแบบแสดงรายละเอียดแต่ละส่วนสำหรับใช้ในการก่อสร้างเนาะ Shop drawing แบบแสดงรายละเอียดแต่ละส่วนสำหรับใช้ในการก่อสร้าง และสุดท้าย As built drawing As built drawing ก็คือแบบที่เขียนขึ้นหลังจากการก่อสร้างมันเสร็จขึ้นไปแล้ว As built drawing แบบที่เขียนขึ้นหลังจากการก่อสร้างเสร็จไปแล้ว มันก็จะต่างกับ Shop drawing เนาะ Shop ก็คือทำแบบขยายตอนก่อสร้าง ส่วน As built ก็คือแบบที่ทำเสร็จแล้วตอนสร้างเสร็จ จบแล้วทุกคนสำหรับ EP นี้ ก็อันนี้เป็น EP ที่เราตั้งใจว่าจะอ่านให้สำหรับคนที่กำลังทำงานหรือว่ากำลังทำอย่างอื่นอยู่ ไม่ได้แบบว่างมาดูจอก็เลยแบบคิดว่าจะอ่านให้ฟัง ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะ แล้วก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและก็แรงขับเคลื่อนในการทำคลิปถัดๆไป หรือว่าใครอยาก support เราโดยตรงก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยจ้า เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเป็น EP รวบรวมข้อสอบ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย